วิธีลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งด้วยโทรศัพท์มือถือทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะครับที่จะมากระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนโดยการช่วยนะครับรัฐจะช่วยออกครึ่งหนึ่งสมมุติเราไปซื้อของที่ร้านค้านะครับที่เข้าร่วมโครงการนะสามร้อยบาทนะครับก็รัฐจะออกให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราก็ออกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับโดยใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับส่วนวันนี้นะครับรัฐบาลก็ได้มีการ ประกาศรับลงทะเบียนวันแรกนะครับวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งวิธีการลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์มือถือนั้นทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตามผมมาเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะฮะ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ ของโทรศัพท์มือถือเราเราก็พิมพ์คำว่าคนละครึ่งนะครับเพื่อที่จะไปเจอที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับเราก็กดเข้าไป พอกดเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะเราก็ เข้าไปดูรายละเอียดก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับดูรายละเอียดให้ดีก่อนนะครับอ่านสิทธิประโยชน์อ่านข้อมูลโครงการแล้วก็อ่านคู่มือนะครับก็จะมีข้อมูลโครงการเนี่ยเขาก็บอกว่าเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศนะครับบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อยนะฮะก็เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้วันที่สิบหกสามารถใช้สิทธิ์ได้วันที่ยี่สิบสามนะฮะรัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัดสิทธิ์ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะครับ แล้วก็ ใช้ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้นนะครับตัดสิทธิ์หากไม่ใช้ภายในสิบสี่วันนะครับ ก็คือถ้าเราได้รับ การอนุมัติว่าเราผ่านเนี่ยแล้วภายในสิบสี่วันถ้าเราไม่ใช้ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทั้งโครงการเลยนะครับ ก็การลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะครับเริ่มลงทะเบียนวันที่สิบหกเป็นต้นไปนะครับก็รายละเอียดก็ตามนี้นะครับส่วนร้านลงทะเบียนสำหรับร้านค้าก็จะมีรายละเอียดให้เราอ่านนะครับ ส่วนคู่มือนะครับก็จะมีคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการดังนี้คือหนึ่งนะครับเป็นประชาชนนะครับมีบัตรประชาชนนั่นเองนะครับอายุเพราะว่าต้องใช้เลขบัตรประชาชนหน้าหลังนะครับอายุสิบแปดปีนะครับก็เข้าไปอ่านรายละเอียดดูนะครับใช้สิบล้านคนนะครับหรือว่าจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับ ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยนะครับต้อง มีโทรศัพท์มือถือนะ ขั้นตอนก็จะมีประมาณขั้นตอนประมาณเจ็ดขั้นตอนนะครับก็คือลงทะเบียนได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ไปใช้จ่ายนะครับเติมเงินเข้า G Wallet นะครับเสร็จสิ้นการชำระเงินประมาณนี้นะฮะ รายละเอียดจะไม่พูดมากแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ตัดสินใจว่าจะทำแล้วนะครับเราลองมาอ่านข้อหลักๆหรือว่าข้อกำหนดเงื่อนไขดีกว่านะครับ เราเริ่มลงทะเบียนนะครับ ช่วงเวลาการลงทะเบียนเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลานั้นคนเข้ามาใช้เยอะมากใช้น้อยนะครับพอเริ่มกดลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยก็ต้องรอสักครู่นะครับ ปกติผมจะรอประมาณเกือบสิบนาทีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดให้มันไปไวเลยนะ รอนะครับก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับหน้าลงทะเบียนเราก็มาอ่านสาระสำคัญนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกถูกนะครับตรงข้าพเจ้าได้อ่านแล้วก็กดยืนยัน ถ้ากดยืนยันไม่ผ่านครั้งแรกนะฮะ อ่ากดยืนยันไปแล้วเราก็ใส่ นาย นะครับก็คือใส่คำนำหน้าไปนะครับส่วนตรงชื่อก็ไม่ต้องระบุคำนำหน้านะครับแล้วก็ใส่นามสกุล ใส่เลขประจำตัวประชาชนลงไปนะครับ สิบสามหลักแล้วก็ ส่วนรหัสหลังบัตรเนี่ยก็จะเป็นสองหลักจะเป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วก็อีก สิบหลัก ก็จะเป็นตัวเลขด้านหลังนะครับด้านหลังบัตรประชาชนของเรานะฮะใครมีบัตรประชาชนลองหยิบขึ้นมาดูนะครับต้องใช้บัตรประชาชนในการกรอกนะครับ โอเคส่วนตรงวันเดือนปีเกิดที่ปรากฏในบัตรประชาชนเนี่ยเราก็เลือกสำหรับใครที่มีทั้งวันเดือนปีเกิดเราก็สามารถใส่ได้ทั้งสามอย่างถ้าใครที่ไม่มีนะครับสำหรับคนที่อายุเยอะๆแล้วก็อาจจะมีเฉพาะเดือนหรืออาจจะมีเฉพาะปีนะครับสำหรับผมผมมีทั้งหมดผมก็จะใส่ทั้งปีทั้งเดือนแล้วก็วันสามารถกดเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือที่ติดต่อได้ก็คือที่สามารถรับ โอ ที พี ได้ในตอนนั้นเลยนะครับก็คือผมก็จะใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เลยนะครับเพื่อที่ ลงทะเบียนแล้วจะได้รอรับ โอ ที พี นะครับ ส่วนอีเมลเราก็ใส่อีเมลที่เราใช้ในการติดต่อ ทั่วๆไปนะครับอีเมลที่ใช้ซื้อของ Lazada ก็ได้ใช้อีเมลที่ใช้กับ Facebook ก็ได้นะครับ ที่เราใช้ ติดต่อสื่อสารทั่วไปนะครับผมใช้ Gmail ของผมก็แล้วกัน หลังจากนั้นเราก็กดลงทะเบียน เนี่ยบางทีเราข้อมูลเราถูกแต่ว่ามันอาจจะเด้งขึ้นมาหน้าให้ลงทะเบียนใหม่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับจริงๆแล้วมันถูกแล้วล่ะก็กดลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่กดยืนยันใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไร มันก็จะบอกว่ากรุณารอสักครู่นะครับรอเลข โอ ที พี นะครับที่จะส่งมานะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมี โอ ที พี มาให้เรานะครับเราก็ใส่รหัส โอ ที พี หกหลักลงไปนะครับ ที่เราได้รับนะจากข้อความ ผมได้แล้วผมก็จะใส่ไป ภายในสิบนาทีนะฮะ เขาจะบอกว่าระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้วนะครับโปรดรอ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันผลการลงทะเบียนภายในสามวันแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการที่สองแล้วนะครับกระบวนการแรกลงทะเบียนกระบวนที่สองรอรับ โอ ที พี นะครับ แล้วต่อไปก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ